สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
งานมาแล้วจ้ะพี่น้องยายแอน and Korea หรือว่ายายแอนคนเฮ็ดงานเนาะจ้า มื้อนี้มีงานเข้ามาอีกแล้วจ้าพี่น้อง งานเก่ามื้อวานนี่ล่ะจ้า เจ้าเก่าจ้า เจ้าเก่า ลูกค้าผู้มีพระคุณพี่น้องเอ้ยคันบ่มีลูกค้าผู้นี้นี่สองเฒ่าจักสิอยู่จั่งใดเพิ่นมีงานมาให้ประจำดีใจจ้าดีใจอีกคือเก่างานเข้าแล้วจ้า พ่อใหญ่ซ่อนว่าฟ้าวเฮ็ดเด้อมื้ออื่นฉันสิไปหาหมอพะนะโอ้ยเจ้าของโรงพยาบาลก็หาแต่หมอล่ะจ้ะพี่น้อง หวัดดีจ้า ยายแอนคนเฮ็ดงานอีกแล้วจ้ามื้อนี้ งานเข้ามาอีกแล้ว <coughs> พ่อใหญ่ซ่อนว่าฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดพะนะ มื้อใดก็อยู่กับความฟ้าวความรีบเร่งล่ะจ้า ฟ้าวเฮ็ดเด้อมื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดซอยเด้อสิไปหาหมอพะนะพี่น้อง เจ้าของโรงพยาบาลเนาะ ไปแต่โรงพยาบาลหาแต่หมอ ยายแอนเลยว่าเจ้าของโรงพยาบาลจ้า เมื่อวานตอนบ่ายก็มีเข้ามาอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ายายแอนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้าฟ้าวเฮ็ดคือว่าหั่นล่ะจ้าคันงานเข้าก็ได้ ผู้ใดมาก็ฟ้าวฟ้าว งานละเอียดแต่แห่งได้ฟ้าวเฮ็ดเนาะจ้า อากาศเกาหลีแดดแจ่มดีดีจ้ามื้อนี้ แดดแจ่มแจ้งแปงมื้อวานคือกัน อากาศเริ่มสิเย็นแล้วเด้จ้าเห็นบ่ยายแอนเริ่มนุ่งเสื้อแขนยาวแล้วเด้จ้า ยายแอนเริ่มนุ่งเสื้อแขนยาวแล้ว เบิ่งแหน่พ่อใหญ่ซ่อน <laughs> พ่อใหญ่ซ่อนสั่งอันนี้มาว่าเอาเฮาใส่อันนี้ให้มันคืออันนั้นให้มันคืออันนั้นอิหยังก่อพี่น้อง บุยเอาปะ ให้มันคือคนสักลายพะนะพี่น้องมาเฟียพะนะเบิ่งของพ่อใหญ่ซ่อนดูโอป้าโอป้ากอ <laughs> พ่อใหญ่ซ่อน เป็นบ้าอยู่สองคนจ้ะพี่น้องโอ้ย ใส่คนละลายพะนะพี่น้องมาเฟียใหญ่พะนะเบิ่งดูหาแนวไม้เฮาใส่แขนแม่จ้า สร้างเปลี่ยนพ่อใหญ่ซ่อนก็ได้ หาแนวเฮ็ดจิกลิกจอกลอก แต่อยากหัว บ้าบ้าบอๆอยู่สองเฒ่าจ้ะพี่น้องเอ้ย บ้าคนละอย่างบ้าคนละแนวเนาะจ้า บ้าบ่พอปัว <laughs> บ้าบ่พอปัวว่าติโอ้ย บ้าไปต่างๆบ้าคนละอย่างบ้าคนละแนวเนาะพี่น้อง ลูกค้าเอางานมาอีกแล้วจ้าลูกค้าเอางานมาอีกแล้ว